ก็สวัสดีครับ กับ บี เค บี เค เฟรดี้อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม ยิงผี หรือให้เกมยิงซอมบี้ อ้าวเข้าไม่ได้อีกแล้วงั้น
ชอบมากเลยคนนี้ต่างคนต่างอยู่เนี่ยเหรอต่างคนต่าง
มาเอาใหม่
เนี่ยเหรอต่างคนต่างคนเขาต่างคนต่างอยู่อะเขาจะไม่เขาต้องไม่สนใจไม่ไม่ไม่ใส่ใจ เดินผ่านเขาจะไม่มองอันนี้เดินลงมา
อยู่ในพัด
ว่าจ้อง
อยู่ใน พัดลมนะ
พอเดินเดินพอเดินกลับมาก็เห็น
เราอยู่ในพัดลมฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องเขาต้องว่าเขาต้องไม่สนใจเราต้องต่างคนต่าง
ขึ้นดิ
ใส่ใจสนใจ
มันเป็นอะไร เข้ามาแล้วนะเกม เรากดไปทางนี้ ถ้าคนยังเล่นไม่เป็นให้กดทางนี้ กดทางนี้ แยก แยกก็ โฆษณา โฆษณาเฟรดี้เลย เอาละเข้าเกม ปิดเสียงก่อนไอ้เปิดเปิดเสียงเนี่ย นี่นะเรามาเจอ กับที่ไหนไม่รู้เข้ามาในเกมนะ เรามาอยู่ในสวนกักกันลับ ที่เวสที่ ที่เมือง เมือง อเมริกาหรือ ศูนย์กักกันลับ ก็คือ ศูนย์ เบลล่าศูนย์ กักกันอัมเบลล่าเป็นศูนย์ทดลองที่ต้องกักกัน ที่เราเป็นเทคโนโลยีมา แต่ ศูนย์กักกันอัมเบลล่าทนกับพวกเจ้า ซอม พวกซอมบงซอมบี้เนี่ย
มึงอยากเคยเห็นผัวมันมากันไปเที่ยวไหนไหมเคยเห็นมันซ้อนมอไซค์กันไหม ไม่มี ไม่เคยทำ
เราพบกับ ด่านที่หนึ่ง เราไปกับแล้วก็ มีตัวอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกแล้วก็ คืออะไร ไม่รู้ ผมไม่รู้ อะไรวะโอ้ เจอพวกกาด เราได้ปืนมาแล้ว เตะมันเข้าไปในลิฟต์ ไป
อืม
แต่ของเกมนี้เหมือน Resident Evil เก็บของ โอเค เอา โอเค โอเคไม่ได้ เปิด เฮ้ย อะไรอะ ต้องใส่คีย์แพด รหัส เฮ้ย อือหืออือหือ จบ เออ เออ โอ เค เราเปิดไฟฉายไม่ได้ เปิดตรงนี้เลย คืออะไร ของ อุปกรณ์ ตรงนี้ล่ะ ไม่มีของแล้ว คืออะไรที่เปิดไฟอ่ะเปิดไม่ได้อีก หนีก่อน ไม่มีนะ ไม่มีเนาะ นั่นนั่นตัวอะไรวะ ซอมบี้ ไอ้ซอมบี้ไปไหน โอ้ อะไร อะไร อะไรเอ้ย โอ้เร็วเร็ว เร็วเร็ว มันมีปืนด้วย มันมีปืน รีบวิ่ง อือ อือ โอ้ยทำไมโดนยิงตลอดเลย หลบก่อน หลบก่อน ตรงนั้น มีที่แอบอยู่โอ้กาดเต็มเลย เออพวกกาด กาดจะตกปะเนี่ย ที่แพด อืม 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 โอ้ยตาย ตาย โดนลุมขนาดนี้จะไม่ตายได้ไง เพลย์ อ่ะ ดูโฆษณา
I found one.
รอสักแป๊บหนึ่งโฆษณา เร็วหน่อยดิ จะเล่น เออ โฆษณาก็พอโฆษณา มาด่านที่หนึ่งต่อ เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาสิจ้า เอาด้วย เอาด้วย อืม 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 เอาเลยไหม ของไปเลยของกู นี่ ทำไมเกาะไม่มียา โอ้ตรงนี้ เฝ้ากันเป็นขยง ยาไหมเนี่ย ไม่มี ยาก็ไม่มีของก็ เป็นของขยะทั้งนั้น ตรงนี้ไม่มีของให้เก็บ ฆ่ามัน ขี่แพ็คขี่แพ็ค อ่าก็ถือโน อืมอืมอืม อืม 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 My God my God my God มันจะตายอยู่แล้ว นี่ก่อน ลบ เก็บของ นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้โห ว้า ตายเลย ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับเกม Resident Evil แบบไม่ใช่เกมผี ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมไปติดตามด้วยนะ ดูด้วยนะ